สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีกล่องพัสดุมาส่งใหม่นะครับ เป็นกล่องสปอนเซอร์ Take 2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ส่งสปอนเซอร์นะครับสปอนจากสปอนเซอร์ทีมนะมาจาก ประเทศญี่ปุ่นนะของทีม Something นั่นเอง เรามาเปิดดูดีกว่า มาดูพร้อมกันว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ โอ้โห เพียบครับ ซึ่งของในนี้ก็จะมีของทั้งสปอนเซอร์แล้วก็ของที่มาลงขายที่ร้านด้วยนะครับผมเอามาดูอะไรก่อนดี ลูกนี้ อันนี้น่าจะเป็น Jet Set นะครับ Jet Set ตัวนี้มีแพ็กเกจตัวนี้ก็เป็นของที่ลงร้านนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวไปดูได้ วันนี้เราไม่ได้รีวิวนะ เรามา unbox ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ โอ้โห เสื้อนะครับผมนี่ อันนี้เสื้อสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็เราเคลียร์อันที่ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็เสื้อนะครับ นี่อย่างสวยของ Fresh Thing นะ แล้วก็เรามาเคลียร์ของสปอนเซอร์กันก่อน นี่ของสปอนเซอร์ นี่ ตัวนี้ลูก bimetal เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตัว bimetal ใหม่ล่าสุดของ Something นะครับผม ต่อไป นี่ครับ อันนี้ Jet Set นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด สีใหม่ล่าสุดเลยคือสีขาวหมุดชมพูแล้วก็สีน้ำเงินหมุดฟ้า อันนี้ลูกสปอนนะ ต่อไปนะครับ อันนี้ยังสปอนเหมือนกัน นี่ครับ อันนี้ของคนในทีม 3 คนนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราไปแบ่งกันลูกนี้เรารอมานานมากเลยมันคือ Astro นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ให้ดูแค่แป๊บเดียวแล้วเราไปดูคลิปหน้านะ เรามาดูคลิปหน้าว่ารีวิวลูกนี้เป็นยังไงนี่ลูกนี้เป็นลูกที่น่าเล่นมาก มันเป็น mono metal ตัวใหม่ของแบรนด์ Something ครับ นี่โหสวยอะสีเหมือนเขียวมะนาวเลย สวยมากสวยมาก นี่ครับ โอเค ไว้ดูในรีวิวแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนี่ของมาลงร้านด้วยนะ คิดว่าเป็น Astro ไหมโอ้ เป็น Astro ด้วย แล้วก็มี Speeder ด้วยนะครับ ลูกนี้มีขายนะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวนะ แล้วเราจะถ่ายลงที่ร้านให้นะครับ อันนี้เป็นของที่ลงร้านนะ ก็จะมีเป็น Jet Set นะครับ Jet Set ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็ลูก 1A นะ เป็นลูกSpeeder แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไร น่าจะเป็น Astro สีน้ำเงินหรือเปล่า แล้วก็เป็น Astro สีแบบทองๆเขียวมะนาวนะครับผมอ๋อแล้วก็มี Speeder สีใหม่ด้วย อ๋อแสดงว่าเป็น Speeder 2อันแล้วก็ Astro 2สีนะครับ ก็บอกเลยว่าเซตนี้มีแค่นี้ในไทยนะครับผมไม่มีที่ไหนอีกต่อไปแล้วนอกจากคุณไปสั่งเว็บนอกแล้วก็โดนค่าส่งแพงมาก ซึ่งตัวนี้มาถึงไทยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ